สบายดีพี่น้องสุขุสุคน มาเด้อมากินเนื้อย่างน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้มากินเนื้อย่าง ลูกหลานเหลนมายาม เอาเนื้อย่างมากินพี่น้อง มากินน้ำกันเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินน้ำกัน มาเด้อ
ตักเอา ทุกแล้วตอนหนึ่งละ
สั่งมาสองหม้อพี่น้อง
ตั้งให้มันกินนี่มีข้าวโพดไหม
สั่งมาสองหม้อ
ฮะ
คีบเนี่ยใช่ไหมลูกคีบเนี่ยใช่ไหม
เอาตักใส่ลูก มากินเนื้อย่างน้ำกันเด้อแซ่บๆพี่น้อง ตัวน้อยมันดื้อพี่น้องมันบ่อยู่ซื่อๆญาติมันมาถือกัน กว่าอันกระทะ สั่งมาสองหม้อพูนหม้อหนึ่ง
เองเอาแมทมาดิ
ไหน
เอามาทิ้ง
ใส่พักยังเลย
ไปมาได้ไกลๆจะเอามาสิแม่นี่แม่อยู่ไหน
เป็นหยัง
บ่อยากกลับบ้านเนาะเอาใส่มาเอาสิ
มานี่มานี่มานั่งมา
โอ้คนเก่ง
มานั่งมา
มาเข้ากล้องหน่อยสิ
นั่งดู
สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยอะไรนะอะไรอะไรนะอะไรนะ
บอเดี๋ยวอันเขาสีอันนี้
อะไรนะ
นั่งดูเฉย
ใส่กางเกงให้หน่อย ไหนกางเกงเอามาให้ล่ะ
จอย เตียงหน่อยอยู่นี่ว่าหันไปไหน บ่หัว
อ้าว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 โอ้ระวังนะลูก
นั่นเด้นี่นี่กางเกงนี่กางเกง
เอาเพราะนั่นคือแยกวง <laughs> ผู้หนึ่งแยกวงแล้ว
คนบ่ได้แต่งตัวสิมา
โอ้โหคนสวยเข้ากล้องเล่นกล้องหรือเปล่า ฮะ โอ้โห
กินข้าวก่อนแม่มันสิเป็นลม
กินไหมในเนื้อย่างเนี่ยไปนั่งสิลูก
ท้องเว้าๆ
ไปนั่ง ห่วงเล่นแต่กับ น้องพี่น้อง <laughs> ห่วงเล่นอยู่ ไปว่านแหกะพอได้กินอยู่พี่น้อง ผู้ละสี่ห้าตัว เนาะ หมันหน่อย แหล่ว่ามันข้าม แดดแห้งหลายพี่น้อง
อ่อนเขาสีอันนี้
อะไรล่ะ
นั่งดูเฉย
ใส่กางเกงให้หน่อย ไหนกางเกงเอามาให้ล่ะ
จอย เจ๊งหน่อยอยู่นี่ว่าหันไปไหน
อ้าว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 โอ้ระวังนะลูก
นั่นเด้นี่นี่กางเกงนี่กางเกง
เอาเพราะนั่นคือแยกวง <laughs> ผู้หนึ่งแยกวงแล้ว
คนบ่ได้แต่งตัวสิมา
โอ้โหคนสวยเข้ากล้องเล่นกล้องหรือเปล่า ฮะ โอ้โห
กินข้าวก่อนแม่มันสิเป็นลม
กินไหมในเนื้อย่างเนี่ยไปนั่งสิลูก
ท้องเว้าๆ
ไปนั่ง ห่วงเล่นแต่กับ น้องพี่น้อง <laughs> ห่วงเล่นอยู่ ไปว่านแหกะพอได้กินอยู่พี่น้อง ผู้ละสี่ห้าตัว เนาะ หมันหน่อย แหล่ว่ามันข้าม แดดแห้งหลายพี่น้อง เอา มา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 กินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆ
เอ็งลวกข้าวโพดเขาจะเอาให้น้ำพันนะ
ไหน รู้ให้มันยังไง
อืม น้ำพันจะเอาข้าวโพด
น้ำผ่านบ่กินบ่
กัดกันมันอยู่ ที่ห้าเหลือหน่อย
ได้จานน้อง
นี่
ของพ่อล่ะ
จิ้มเลย
นั่นเลย ถามมันมาให้แบบป้าตำก็อีน้ำพันว่าหันโปเลย
หือ
อะไรครับ
หัวแก้นปานนั้นเนาะ
กินไหม เราพูดกันดิ
หืม กล้วยกระโปงเองอย่ามึงให้มันไวกว่ามันเด้อ โอ้โอ้โอ้ยตำกัน
ตลาดนะ
อย่าเอาไปใกล้ตัวถ้วยน้ำพริกน้ำหยังอย่าเอาไปทางคน
นี่ของมันน่ะ
เอาจานเอาเอาจานให้มันเล่น
ไปเอาให้มันไป
เอาถ้วยเอาจานให้มันเล่น
เอามึงเล่นตะโกยเน็บมือมึงนะแม่
ตามมันหนีบแล้วมันก็เศร้าดอก
เอา
หนีบแล้วให้มันก็เศร้าสูก็เฮ็ดเป็นซั่นล่ะ
เก็บของใส่ลูก
เรื่องนี้หลายกูปล่อยให้มันหนีบมือสูอะ แม่ว่าไปเฮ็ดอีกจักเทื่อ
ทำไมทำไมไม่ไปเอาไอ้นั่น ดันประตูไว้ล่ะลูก เออเอาวิ่งออกวิ่งเข้าอย่างนั้นแหละเอา
ให้มันให้มันแลนเล่นโลด
ดันไว้ก็ซ้ำเก่าตัวผู้หนึ่งไปคั่วอยู่
แลนไประบอก
เออเออเออ
ไหนมันอ่ะ
ปลั๊กไฟด้วยนะดูดูน้องด้วย น้องจะไปเล่นปลั๊กไฟนะลูก
อันนี้จะนั่น
อุ้ย
อืมอืม โอ้
โมดอย่าอย่าเผลอมันเร็ว
อันนี้ นั่งลง ดื้อ
ตัวร้ายมาแล้วตัวร้าย
เดี๋ยวพริก
เออ
ไม่
นั่งเฉย
กำลังไหน
เออ
โมดอย่ามึงให้มันเร็วกว่ามันเด้อ
มึงถามมันหนัก
มันไวคืออย่าง
เอา
มึงเผลอปั๊บมันปั๊บ
เอา ไปอีกแล้ว
ตามมันไป
มันเมื่อยมันบ่เมื่อยติ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาห่วย
ร่างบ้านมีผู้ดื้อบ่ติ
เอา นั่นน้ำจิ้มก็บอกหมด
โอ้
ที่ไหนเป็นตาแซ่บได้กินนะสู
กินครับง่ายๆลูกสองหม้อพุ่นดอก
อุ้ยอุ้ยแม่มึงไม่เห็นน่ะ
เออเดี๋ยวทำหน้า
<laughs> โอ้
โอ้ยอีหลามากินจะเป็นคุ้มน้อง คือบ่สวยมาจากตอนนะ
เอา
กินกับข้าวกัน
เอาเอาให้ยายก่อนก็ได้
แย่ไอ้
เออเดี๋ยวเอาเนื้อแม่เดี๋ยว
ไอ้
เฮ้ยกูเสียหัว
บางทีคอ
โมเรามันจะมานี่
โอ้ โอ้ กินไหมลูก
มันว่าให้หลาดปูนสุดสิได้ดูเป็นสุดเลย
นี่วุ้นเส้นนี่ล่ะ
ทาวิน
นี่วุ้นเส้นมัน
เบิ่งเด้อไฟเด้อ
จ้า
จอยนางตันมันไหวทางผีของจอย
เออเออ
จับมือ
จอย
เอ็ดเอา
นางตันมันไหวทางนี้ ลวกวุ้นเส้นเลย
ถ้าพาลงไปเล่นมันค่อยเด้
ไป
ไปพาแรงของบ้าน เออ
โอ้
อืมตบมือแปะๆเลย
อะเก่งเก่ง
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
อะเทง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 
อืมแม่อย่าให้ผมเหยียบเหยียบเหยียบแก้วน้ำแก้วน้ำเอาแก้วน้ำออก
เออเออ เออ
แล้วน้
เออ
หนูเอาวุ้นเส้นใช่ไหมเดี๋ยวเจ๊ลวกให้
นี่อะไรอ่ะ
วุ้นเส้น
เส้นเส้น
ลวกแล้วรอก่อน มันดิบมันดิบ
หมอมันดิบเลยตัวนั้นยังไม่สุกลูก
รอก่อน
โอ้โห ใจร้อนจัง ใจร้อนจังเลย
ไปวะ ไปวะเอาหมู่กันหมู่กันแล้วหมู่กันแล้ว
ไหนไหนมามามา
พี่คอเกโฟส เกโฟส
เออ
มันอยู่ข้างหลังเกโฟสนั่น มันจะ มันจะอ้า
มันเคยได้อยู่เป็นสุขบ่มีคน
ไป เรานอนพร้อมนะของจะนอน ของจะนอนตื่น เราก็มา
โอ้ย
โอ้ยมีเพื่อนน้อง
อืม
โอ้
เกือบ
โอ้ย เอาเอาเอาเข้าไปชิดๆลูก
เองทำได้ก็เองรู้
นักหัวเดี๋ยวทายางอยู่นักหัวทายางนี่สิ
เฮ็ดตลอดเลยเขา
โอ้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 
ไปข้างนอก
ตามน้องเดี๋ยวมันก็เข้ามาดอกลูกมันไม่น่าเล่นดอกก้อยน้อง
มาเด้อมาเด้อ
ก้อยน้องอีหลามาพี่อีหลามากินพี่เด้อ
ระวังนะตุ๊กแกนะตุ๊กแกนะ
บอวิญญาณตุ๊กแกตุ๊กแก ไปอย่างเดียว
บ่ฮู้ฮอดตุ๊กแกตัว
อืม
เซ่
กินต้มอยากได้จอย
อ๋อ
อุ้ยเฮ็ดเขา
เดี๋ยวมื้อเช้าซื้อเนี่ยมาย่างกิน
มึงเห็นมันมึงเห็นมันแห้งมันเห็นมึงขึ้นแล้วนะกูบอกแล้วมึงพา
ดีใจดีใจ
เฮ็ดเขาแล้วดีใจ
เอาตบมือด้วยตบมือตบมือให้ตัวเองเอาปรบมือให้ตัวเอง
เดี๋ยวมันสิบ่ให้มึงอุ้ม ไม่เห็นมัน
เออเออ
อย่าทำพี่
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิ
หยอกหยอกน้องอย่าไปบีแก้มมันนี่บ่กินข้าว โอ๊ยมันตลอดนะ
สุดยอดบ่พี่น้อง
มักย่องมันเนาะสูคนมักย่องแม่ล่ะ กูอยากให้บักอันนั้นมาอีก่
สุดยอดบ
โอ้
เด้
มึงเคยหาเตี่ยบ่นั่นนั่นนั่นบอกหาเลย
ให้บักอันนั้นมาอีกมันยังสิคัก
โอ้ยโอ้ย
อืมอ้อมบ้าน
เอาไว้เอามือจะเอา
ก็ทำให้หน่อย
เอาไว้
อืม
หาแล้วยากยาก
ไปพาน้องไปเลยนะ
ฮะ
ไม่มีอะไร
มันหวงมันหวงของกินแล้วมันเริ่มหวงของกินแล้ว
อืมบ่ได้ยิน เออน้ำจิ้มเอ๊ะว่าไหมเปลี่ยนไปไหมน้ำจิ้มอร่อยกว่าเดิม
มาพี่น้องกินน้ำกัน มาเด้อ
จอย
เกโฟด
นี่ไงของหนูอ่ะนั่งกินก่อน
เกโฟด จ้า เมื่อกี้มันให้ข้าวโพดหนู
อืม
ให้ข้าวโพด
เหรอ เดี๋ยวเราเหนือสุดก่อนอย่าอย่าใส่มือ
เอ็งเอาสับให้มันเร็วเลย
เดี๋ยว เอา
ก็ก็มันสิบ่ได้ติ อืมกูถามไอ้เพียวว่ามันบ่อยาก
โอ้โอ้โอ้เห็นเขาป้อน
อื ม
อืม
อ่ะอ่ะแม่ป้อน
อิจฉาเขา โอ้
เบิ่งทานัง
อิจฉาอ้าย
สวยเลยเด้ทานังสวยเลยเด้
อืม
นั่นลงไปแล้ว
อ้าวกูประกล้าศป้อนมึงมึงกัดมือกู
อยากกินเอาเองเลยนะอยากจานกินน้องไปย่างแล้ว เนื้อคือบ่ถึงเท่าไหร่
เดี๋ยว
ซื้อร้านไหนว่าคือแซ่บจ้ะ
เองอ่ะ
ร้าน อ่ะบอ มึงหันใจ
โอ้ซื้อมาจากตลาดบ่
บ้า
แซ่บแซ่บพี่น้อง
จอยเอาบอบนเสียน
เอามันเถอะ
เอามันไม่ได้ยินเสียงเออแม่รู้แล้วว่าโบ
บอ
ห้องออกกันนะ
บอ พ่อเมื่อกี้พูดว่าบอ
อืม
บอ
เอะ
บอ๊ พูดชัดแล้วนี่
บักท่าบักท่านว่ามันบ่บอกออกเลย เออ
มันมาบอกจ้าจ้า
จะจ้าซื่อๆ
เอามันตาม
โอ้ เต้นนะ
ยกมือด้วยลำด้วย ผู้มีตาหางยาว ช้าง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 ยกมือด้วยมา ช้างมันจะตัวไม่เบาเร็ว
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยครับเอาเต้นหน่อยครับเออโอ้สุดยอดเลย
ลำด้วยลำด้วยเอ
เย้
เออสุดยอดเลยโอ้โหเท่จังเท่
อ
โอ้ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย
จังโอ้โห อือหือ
เออเก่งจังเลย
สุดยอดเลย เออวางไว้เอาเต้นเต้นลูก
วางไว้เอาเต้น เว้ย
อืม
สุดยอดบ่พี่น้อง
ควร
แน่น โอ้โห
โอ้ใจเห็นมือความ
อืม
หูอีกว่าง่วงเห็นแบบไหน ส่วน
บักหน้าหมาเออ
เอามาเอาเสร็จแล้ว
เออเหนื่อยแล้ว
พักก่อนพักก่อนพี่น้อง เพิ่นพักแล้ว
บอ โน
เออเออเขาเอาเพลงหนี เออ
มันบ่กินเนื้อบ่กิน
เดี๋ยวน้องเขาจะเอาวางเองลูกเออเดี๋ยวเขาจะเต้นให้ดูรำให้ดู อ่ะเต้นหน่อย
โอ้ยผู้นั้นก็กวนตะเนาะ
เออ
เอ๊ะ
หันหน้ามา
หันหน้ามานี่ใส่กล้องหน่อย
อันหน้าเมืองเมืองไปแน่ลูก
หันหน้าเข้ากล้องหน่อยลูก
อันหน้าไปทางหุ่นแน่
ทวิน
ส่วนเอ้ย
เออโอ้ยโยกตามหัวช้างแล้ว
โอ้ยเอาวางไว้ซะนะ
โอ้ <laughs> เปลี่ยนได้พี่น้อง เออ
ส่วนโอ้
จนมี
ย
หลายบ้านนายเมียเพิ่นเนาะ
ว้าย
ท่าเต้น
โอ้ย
เฮ็ดมือเฮ็ด
เอาเอาพี่สาวพี่สาวทำไมไม่เต้นเหมือนน้องล่ะลูก ทำไมลูก
เต้นบ่เป็นพี่สาวเต้นบ่เป็น
นาย
เออ
โอ้ย
เฮ้ยตำกัน
ไอ้เต้นบ่เป็น
อีหลานมากินวุ้นเส้นเร็วๆมามาวุ้นเส้นก่อน
ศูนย์ ไปแล้ว เบิ่งท่ามัน
เอาดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยลูกทวิน มองกล้องหน่อยลูก เออ เออ
อืมอืม ไม่นี่ แต่ว่าเจ๊เอาข้าวโพดให้มาอาหารเจ๊มันนั่งกับเจ๊เร็ว
เขาเก่งเลยล่ะเก่งเลยอิ่ม
เนี่ย
บ่
เร็ว
น้ำพันยังเต้นเป็นยังเต้นงามก็นะคะวิน
เออบ่ต้องไปแย่งเขาให้เขาไอ้ไอ้ไอ้ ว่างให้มันเขาเห็นตัวมันเอง
มา
เออโอ้โหย
เอ้ยอยากมาเอาข้าวโพดหน่อยเร็ว
โอ้
โอ
ยไหนนอ้สอนบัตร
<laughs>
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไม่เสด็จความ
ไอ้เด็ก
เอา ไหนล่ะช้างไปไหนแล้วลูกช้าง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 ไปไหนแล้วลูก เออ เออ เอ
เก่ง้จังเลยเก่งจังเลย
ย
อะไรนะครับ
เออระวังระวัง เอาเจ็บเจ็บมาแล้วลูกเจ็บเจ็บมาแล้ว
มาพี่มาทางพี่
เออ
ไม่ไม่
โน่โน่ไปดูวอมอมอ
มันจะมันมันจะโดน
น้ำพันยังเต้นงามตัวน้ำพัน
มันจะต้นเออมันจะตำมันนี่
แต่พี่ยิ่งเพิ่นเต้นแห่งแห่งอันเท่ครับว่ะ
เอาเต้นกับน้องแล้วลูกแล้ว
พาน้องเต้นมั้งลูก
เองระวังมันจะมาทางหน้าทางหน้าไปไปในบ้าน
ขันบ่มีบัง ขันบ่มีบังหมดมันเต้น
เอาไปเต้น
ขันบ่มีบังหมดอยู่นี่มันเต้น
ควรควร
เออ
ต้องไปอ่าน
เอาเต้น
อ่าเออนั่นนั่นแน่นั่นแน่
เอาอีหล่ะเต้นเรียบน้องเร็ว
เต้นให้ด่าอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายไหมลูก
เออเต้นสวยๆรำสวยๆลูก
เองเองอย่ามองมัน
คุณน่ะมีการอูดหัวได้เดียวนี้
เอาเต้นเปิดเพลงไม่เลยเว้ย
เหลืออยู่คำเดียวเลยล่ะ
อืมอืม
มาแม่เปิดให้
เขาให้แม่เขาเปิดให้
เอาไหนนี่บอก เอออ่ะเอา
เอาลูกนี่แม่จานของอีหลาแม่
กินวุ้นเส้นก่อนกินวุ้นเส้นก่อนคำนึง
โปรดเอาไป เอาไปไว้แต่มันกินเดี๋ยวมันจะกิน
เอาเต้น
อ่าเจเขาเปิดเพลงถูกใจตัวเองแล้วเอา อ่าเต้นเลยสวยๆเลยเก๋ เออเอา
พ่อ
อีหลังมาบอกมันเต้นแล้วพี่แล้ว เร็ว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 
เอะ
เพื่อ๊น
มึงมาเป็นตาเอาอยู่บ่สูมึงสิเอาอยู่บ่ล่ะเนี่ยเข็ม
บ้า
ซึ่งโควิดหลายบ่มี
เป็นจังไดพี่น้อง
บ้า
บอ
ไม่ใช่ช้าง ช้างบ้า ช้าง
มึงมาแต่น้องงัวนี่น้อง
บ้า ช้างคน
บอเลย
ลำพันลูกกินเผ็ดไหม
กิน
จอยกินก่อน
ไอ้มันเตะ
โอ้ผักบุ้งใหญ่
เผ็ดเค็ม จอยมากิน
โอ้ย
เอาน้ำมากินหน่อย
ประตูจะหนีบมือลูก
ฮะ
น้ำ
เออลูกขึ้นเอา
ไม่กินมันแค่เลยอย่าง
ม่วนกันลูกเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวโพดเลย
นะ อะไรอีก เอาแก้วเอาแก้ว นั่น
ไหน
นั่น
โอ้
เดี๋ยวบอกลูกเดี๋ยวบอก
ลุงเอาหมูไหม
เอาแล้วจะกินนะ
อุ้ยเอ็งใครกันมา
ออกจากมันกัน
มา
แซ่บๆพี่น้อง
หนูเอาหมูไหมครับ เอาข้าวโพดน้ำมันเจียวไปใส่ไว้อยู่นี่ อ๋อนี่ดิเอาข้าวโพดป่ะ นะ ฝากไว้ใช่ไหม ได้
คุณคุณ
นี่
เอาเต้นอีกแน่เต้นอีกแน่เต้นอีกแน่แล้ว
มาลาย มาลาย
เต้นอีกแน่แล้ว
ทำไมหนูรู้ว่ามันเป็นม้าลายใช่ม้าลายไหม
ใช่ มันมี
หวานไปหรอ
มันมีสีขาวสีดำ
มันก็เป็นม้าลาย
เอาเต้นอีกแล้วลูกแล้ว
มาก่อน
อีบอบอแล้วบอบอ
อ่าเปิด
ไป
ใส่น้อเพลงอีบอบอ
เปิดแล้วก็หันไปนู้นลูกมันจะโดนเตาแล้ว
เอามาพี่มาทางแม่แม่ปากผม
จุ่มลงไป
ฮะ
หันหันโตมันหันโตมัน
วุ้นเส้นหมดแล้วนี่
วุ้นเส้นเหรอ
เออ
แล้วเนื้อแต่ถุงนั่นเลย
เอาถุง
เอาไปกินหมด
แครอทก็ใส่ลงไปวะ
เอาถุง
จบแล้ว
เอาไปกินโลดมันบ่อิ่มก็เอาไปกินหมดโลด
เอ๊ จบแล้ว
หรือเจ้าว่าซื้อมันมา
ถูกไหม
แซ่บดีว่ะ
น้ำจิ้มไม่แซ่บ
อืม
ทำไม่ได้ ได้แล้ว นู่นสวัสดี
เอ้าวันนี้โอกาสดี
หันเทิงหันเทิง
ได้กินเนื้อย่าง
อีหลาก็เต้นดีๆเต้นสวยๆตัว
เต้นสวยๆเหมือนหนูเคย
เต้นใส่กล่องเต้นใส่
นั่นนั่นนั่นมันสิหัวโขกลงหันหัวโขก
เต้นอ่ะ
เต้นใส่กล่องเร็ว
นำน้องเต้นสวยๆสิลูก
เอากาบกาบเร็วกาบกาบเร็ว
อันนั้นเขาไม่เรียกเต้นเขาเรียกกระโดด สวยๆลำหนูลำหนูหนูลำสวยๆอ่ะ
ไม่
เอา
อย่าเอาไม้ไปเล่นลูก เอาเต้นหน่อยรูปหล่อ ทาบิน
น้ำผ้านั่นหนูเบิดยัง
โพดเอาแล้วโพด โพดอย่าบอกโพด อย่าบอกเนี่ยมันถือกล้อง
มาไปไป
เฮ้ย
นี่ยัง
อืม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 ระวังระวัง
เฮ้ยเข้าไปลูก
กินยี่หยังมาหน่อย
นี่ของอีหลาเก็บน้ำพันเก็บไปให้คุณเร็ว
โอ้
ไปจับมัน
เป็นหยัง
นี่ไงเหมือนกันเจ้าบอกน้ำพัน นี่ไงของหนูเหมือนกัน นี่ นี่ของอีหลาอยู่นี่ของน้องเอาเห็นไหม เอาเอาเอาบักหนึ่ง เอา
เป็นยังไงเราบ้าง
กินละ
เอากินลูกตะเกียบหนูไปไหนแล้วลูก
ร้อนไหมลูก
นี่ตะเกียบหนู เอาคู่
สองตัว ไป
เอา เข้ากล้องเลย คนโตเข้ากล้องละ
อืมอืมอืม เอา
กินก่อน
อืม
เสียงรถไฟบอกโป้นโป้น
เบิ่งแม่เฮ็ดของลูกแห้งก่อน ใส่ถ้วยของหนูได้กินกินแล้วแล้ว
หนูจะสลับกับน้อง
เออเออ
เออกินด้วยกัน ห่อนบ่ล่ะ
ร้อนไหมของน้องร้อนหรือเปล่าล่ะ
เอาซ่อมน่ะมันให้มันมันค่อยติดเพราะมันสิสวบปากมันสิทางปาก นี่เด็กข้าวโพดเอาไปซอยใส่เปียงเพียโพด
ใช่
ก็มักน้ำจิ้มแห้งใช่ปะ
ฮะ
น้ำจิ้ม
แซ่บบ่
น้ำจิ้มใช่ไหม
บ่
อืม เอาผักนี่คือบ่ไปใส่เลยลูก เนี่ยแครอทมั้งเนี่ย
คือว่าจีบอันผักให้ตามึง
ที่ปิด
อีหลายอย่าเฮ็ดจังซั่นแหมอาบน้ำแล้วกินดีๆกินดีๆเห็นบ่น้องกินดีๆนั่น
อืม
เห็นบ่มันนั่งกินม่อยๆอยู่นั่น
น้ำพันเจ๊ใส่ให้เบิ่งกันนะเอานี่ เองเอาน้ำมา เอาแก้ว หมดยัง เอาล้างปากแล้ว
ไปชุบไปชุบ
อิ่มหมด
มันก็อย่างหยังติดมือได้บ่มันล้าง
เพื่อนเหรอ
เช็ดปาก
เอาน้ำขวดเล็กมาให้พ่อหน่อย น้ำขวดเล็ก
เขาเจ้าก็ว่าเบิ่งในเสียงกิน
อ้าวแมงตอมนะ
เป็นห้าขวดมันก็เลยมันก็เลยเป็นแบบนี้
ทำไมมันแบบเนี้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยกมือพร้อมตัว
สวัสดีค่ะ
เอา
ข้างล่างตัวนึง แดก
พี่จอยไม่ไหนไม่สิเข้าปาก
กินเมื่อกี้นี่เด็ก ชนะ ขอดูของ
เอาละเนาะพี่น้องสมมาพระควรแล้วล่ะ <laughs>
กี่ครั้ง
หมดไปแล้วหนึ่งหม้อ
น้ำคือบ่ใส่อีก
รอหม้อที่สองพี่น้อง มื้อเช้ากินไหมพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ พอกันซ้ำนี้เนาะ พอกันไหม มื้อเช้า กินอีกจักหม้อสองหม้อ <laughs> มาแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บหลายร้านนี่ แซ่บหลายแซ่บหลาย คลิปนี้ก็สมมาพระควร
กินน้ำกันกินน้ำกันกับน้อง
เอาลงเลยไหมเอาน้ำเต้นน้ำจิ้มกับผักไว้
คลิปหน้าพอกันไหม
ไปใจหมูมืออื่น
ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน
เน้นย่าง อุ้ย
ให้เป็นเศรษฐี ให้มั่งมีสีสุข
เอาถ้วยหนีจากน้องนะ เอาถ้วยออกจากน้อง
เงินทองไหลมาเทมาพี่น้อง
ข้าวกินมันนี่
อย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน
ข้าวกินมันนี่จากมัน
สำหรับคลิปนี้พอกันสำนีเนาะพี่น้อง
เอาไปเบิดก่อนกัน
สวัสดีครับ